อีกหนึ่งคำถามนะคะ คุณหมอสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องเชื้อราในช่องคลอดค่ะ
ค่ะ
ดิฉันอยากถามว่าถ้าเป็นเชื้อราในช่องคลอดตอนมีเพศสัมพันธ์ เชื้อราเนี่ยจะกระเถิบลึกๆเข้าไปข้างในได้ไหมคะ คือเชื้อราจะถูกดันเข้าไปในมดลูกหรือเปล่า
อืม
คือกังวลแบบจะมีอะไรดันเข้าไป
อืม
อ่ะ
ไหมลึกขึ้นนะคะ แล้วมันจะไปเกาะข้างในด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ เชื้อราตัวนี้เนี่ยเกิดจากอะไรคะ คือหนูเป็นบ่อยค่ะ จะรู้สึกคันบ้าง แต่ไม่เหม็นนะคะ แต่รู้สึกรำคาญเพราะว่ามันคันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
อยากจะหายขาดไม่อยากเป็นเลยค่ะ เชื้อราในช่องคลอด
คนถามนี่บอกอายุมาไหมคะ
อืม
ไม่ได้บอกมาค่ะ
อ๋อค่ะเชื้อรานี่เป็นโรคเรียกว่าโรคคอมมอนนะคะ
ค่ะ
โรคยอดฮิต
และ โรคยอดฮิตใช่ค่ะ ใครไม่เป็นเชื้อรานี่เป็นเรื่องแปลก
อ๋อ
เพราะตามทฤษฎีเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงต้องเคยเป็นเชื้อรามาก่อน
อืม
แล้วก็ไม่เป็นครั้งเดียวนะคะ
ค่ะ
คุณผู้หญิงจะตกใจมากเวลาเป็นเชื้อรา บอ
ครับ
ค่ะ
กว่าหนูสกปรกเหรอคุณหมอ
อืม
หนูก็ล้างมากเลยนะคะ อันนี้แหละค่ะ ล้างมากเกินไป
ล้างมากไป
ล้างจนเป็นเชื้อรา
ล้างจนเป็นเชื้อรา คือเชื้อรานี้หนึ่งชอบฮอร์โมน
ค่ะ
นั่นคือวัยปิ๊งปังนะคะ มีประจำเดือน เชื้อราชอบนะคะ ชอบฮอร์โมนเพศหญิง อันที่สอง เชื้อราชอบความอับชื้น
อืม
ยิ่งล้าง
ยิ่งชอบ
ยิ่งชอบ โอ้โห นะคะ เพราะว่าของผู้หญิงนั้นมีกรีบ มีอะไรเวลาล้างแล้วไม่สามารถจะซับน้ำได้แห้งสนิท อันที่สามชอบฮอร์โมน
ค่ะ
ครับ
นั่นคือคุณกินยาคุม ซึ่งยาคุมกำเนิดเนี่ยเป็นวิธีคุมกำเนิดที่มากที่สุดในประเทศไทยกินยาคุมกำเนิด
ครับ
ยิ่งกินนานเชื้อรายิ่งชอบ เพราะจริงๆแล้วตัวยาคุมกำเนิดเนี่ยไม่ได้ทำให้เชื้อราขึ้นโดยตรง แต่เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะประเด็นที่สี่
อืม
คนที่ชอบป่วยเป็นอักเสบตรงนั้นตรงนี้ บางคนโอ้โหเจ็บคอตลอดเวลาซื้อยาปฏิชีวนะกิน
อืม อืม
เชื้อราชอบ ทำไมเชื้อราชอบ เพราะเชื้อราอยู่ในช่องคลอด ร่วมกับแบคทีเรียตัวดี เชื้อรานี่เรียกว่าตัวร้ายนะคะ
ค่ะ
แบคทีเรียตัวดีนี่คุมเชื้อราไม่ให้เจริญเติบโตโดยการปล่อยของเสียออกมาเป็นกรด
อืม
เรียกว่ากรดแลคติก เชื้อราพวกนี้โดนแลคติกก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่เรากินยาปฏิชีวนะก็ฆ่าแบคทีเรียตัวดี
ค่ะเชื้อราก็
คราวนี้เชื้อรา
แฮปปี้เลย
โตเต็มที่เลยนะคะ
โตเต็มที่เลย สรุปว่ามันมีหลายสาเหตุ ที่นี่บอกโอ้โหแล้วคุณหมอหนูไม่อยากเป็นเลยเป็นทีไรคันอาชีพของหนูเนี่ยต้องรับลูกค้าตลอดเลยจะมาเกามันก็ดูไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
จริงๆแล้วก็คือมันเป็นเรื่องธรรมดา พอเป็นก็รักษา ถ้าเป็นน้อยซื้อยามาเหน็บได้นะคะ ซื้อยามาเหน็บเป็นมาก พบแพทย์ หนึ่งปีเป็นเกินสี่ครั้งต้องหาสาเหตุแล้วว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
แล้วเชื้อรานี่มันจะดันเข้ามดลูกได้ไหม
ได้ไหมคะ
ไม่เข้าไปในมดลูก ไม่ไปไม่ไปท่อมดลูก
อ๋อ
แต่ต้องเป็นคนที่มีภูมิต้านทานปกติ
ค่ะ
ครับ
นั่นคือหมายความว่าถ้าเราเราภูมิต้านทานต่ำ เรารับประทานสเตียรอยด์อยู่ อาจจะเกิดการอักเสบเชื้อราเข้ามาในโพรงมดลูกได้นะคะ ถ้าเจอ
อืม
ฉะนั้นเมื่อเรามีอักเสบช่องคลอด แล้วเราภูมิต้านทานต่ำ หรือเราเป็นเบาหวาน เชื้อราชอบนะคะ คนเป็นเบาหวาน ภูมิต้านทานต่ำ อันนี้ต้องรักษา อันนี้อาจจะต้องใช้ยารับประทานฆ่าเชื้อรา
อืม
ค่ะ
ค่ะ แต่สรุปว่าเป็นเชื้อรา ก็ไม่ต้องวิตกนะคะ พื้นฐานง่ายๆที่ไม่เป็นก็คือ หนึ่ง อย่ารับประทานหวานเกินไป สองอย่าอับชื้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สาม อย่าล้างมากเกินไป เอาว่าตรงนี้สะอาดค่ะนะคะ
ค่ะ
และไม่จำเป็นจะต้องล้างตลอดเวลา มันล้างตัวเองได้